สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The Strength นะคะ ส่วนเขาเป็นไพ่ The Fool นะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัว วันนี้คุณสิงห์นะคะ ได้ไพ่ที่เป็นตัวตนของตัวเอง เมย์มองว่าคุณนะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี เป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็กล้าหาญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำมากด้วย แต่วันนี้มองว่าคุณเนี่ยจะยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ เพราะว่าคุณอยากที่จะไปต่อกับคนรักคนนี้นะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ใกล้จะใจอ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเห็นนะคะว่าคุณมีรักแท้กับเขาไพ่ The Fool ขึ้นมากับหัวแปลว่าอีกไม่นานจะมีจุดเปลี่ยนนะคะที่ทำให้ได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ very soon นะ พลังงานตรงนี้ก็บอก time frame มาว่าไม่นานเกินรอนะคะ คุณจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ อย่างไรก็ตามมันมีพลังงาน be assertive ขึ้นมา จักรวาลแค่อยากเตือนคุณเฉยๆค่ะว่าคุณจะทำเพื่อคนรักก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมที่จะรักตัวเองไปด้วยนะ อย่าให้เขาจนลืมตัวเองแค่นั้นแหละนะคะ ที่จักรวาลขอนะ